เปิดภาพพ่อแม่ของติ๊กตั้ม หลายคนบอกว่าหน้าตาดีทั้งครัวเรือน เป็นคู่พี่น้องที่หน้าตาดีทั้งคู่สำหรับพระเอกดังติ๊กกับน้องชายตั้น ล่าสุดวันนี้ แปด มีนาคม สองห้าหกหก แฟนเพจเฟซบุ๊กมนุษย์ตุ๊ดได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าของติ๊กตั้น พร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ โดยโพสต์นี้ระบุข้อความว่า บ้านตระกูลผลดี หน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยค่ะ พี่ติ๊กคือหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อ อาทิคุณแม่สวยมากค่ะ หล่อทั้งพี่และน้องค่ะ หน้าตาดีทั้งครัวเรือนค่ะ พ่อหล่อแม่สวยมาก พี่ติ๊กเลยโคตรหล่อ สวยหล่อตั้งแต่รุ่นพ่อแม่